รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะก็ไปที่นครพนม
ค่ะ
นี่ครับเป็นภาพเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมนะครับที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับนำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ฮะมีไปห่มผ้า
ห่มผ้าพระธาตุพนม
องค์พระธาตุพนมด้วย ใช่ก็คือจะไปทำงานด้วยแล้วก็อาจไปแวะทำบุญด้วยนะฮะ
ค่ะ ทำบุญ
คุณอนุทินก็บอกว่าตรงนี้ต้องยกเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลย
ค่ะ
จะหนุนการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็งนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพจาก TikTok FC อนุทินนะคะ ช่วงนี้งานบุญเยอะนะคะ อย่างที่คุณศิรวิทย์บอกนะคะนอกจากไปทำบุญแล้วก็เป็นเรื่องของไปงานด้วยนะคะไปรับฟังเสียงความเดือดร้อนข้อร้องเรียนต่างๆของพี่น้องประชาชน
นี่ ครับ มี อีกคลิปหนึ่งเนี่ยบอกว่าพี่หนูมากราบสักการะพระธาตุพนมแบบใกล้ชิดชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่
<laughs>
Facebook FC อนุทิน
ค่ะ
ได้ลงคลิปเอาไว้นะครับ เนี่ยก็คือทุกคนก็ ทำบุญกันไปก็คือหมายถึงว่าก็ปกติทั่วไปนะครับปกติทั่วไป
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่มากันนะ
ไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องอะไรมากก็นี่แหละฮะก็คือตามหลักการก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งงานค่ะไปทอดกฐินสามัคคีวัดดงคลามที่จังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันค่ะ โอ้ยอดปัจจัยบริวารกฐินนะคะกว่า 4,500,000 บาท อนุโมทามิสาธุกับทุกท่านด้วยค่ะ
ตรงวัดดงครามเนี่ยไปแจกซาลาเปาด้วยนะฮะที่
โรงทาน
โรงทานวัดดงคราม
ค่ะ ตอนแรกท่านกะจะทานเองหรือเปล่าพอมีเด็กมาเข้าคิวเอาแจกเด็กก่อน <laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศงานบุญนะหลายพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ยแฟนๆท็อปนิวแฟนข่าวท็อปนิวส์หลายท่านเนี่ยก็ไปร่วมบุญหลายที่เหมือนกันเนี่ยส่งข่าวกันได้ค่ะจะได้ร่วมอนุโมทามิสาธุด้วยค่ะ งานบุญผ่านไปนะส่วนงานที่บอกว่าท่านลงไปหลักๆเลยเนี่ยก็คือไปมอบแนวทางการขับเคลื่อนงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้นำท้องถิ่นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะพร้อมร่วมพบปะกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.และพี่น้องประชาชนนะคะที่ศาลาพระใหญ่วัดดงคลามล่ะค่ะ คุณอนุทินก็กล่าวว่านโยบายกระทรวงมหาดไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตให้มีสิ่งที่ดีในชีวิตพื้นฐานก็คือน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีเงินซึ่งตัวเองพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่มาสอดส่องดูว่ามีอะไรที่ยังบกพร่องที่ต้องแก้ไขมารับฟังปัญหาค่ะ พูดถึงนโยบายนะหลายเรื่องเลยนะคะแล้วก็มีภาพบรรยากาศกับเหล่าอสม.ค่ะ ต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญแล้วก็เป็นภาพจำมากในช่วงโควิดนะการทำหน้าที่ต่างๆของอสม.ทุกท่านนะคะแล้วก็คุณอนุทินค่ะได้ลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะทางเพจ Facebook FC อนุทินค่ะลงคลิปบรรยากาศช่วงหนึ่งระหว่างที่คุณอนุทินค่ะรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยนำคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ก็ร่วมร้องเพลงกับอสม.ด้วย นี่ร้องโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อค่ะจำเนื้อได้ขึ้นใจนะคะก็ร่วมร้องเพลงกับนักรบ ชุดเทาหรือว่าอาสาสมัครอสม.นั่นเอง เนาะท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็เลยคุ้นเคยนะคะบรรยากาศให้ได้ชมกันค่ะ
ครับ